Apple Silicon Moment เนี่ยจัดว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของวงการคอมพิวเตอร์เลยก็ว่าได้นะครับ มันเปรียบเสมือนการที่คอมพิวเตอร์แบรนด์แบรนด์หนึ่งเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาแบรนด์ของ ซี พี ยู อีกต่อไปนะครับ Apple เนี่ยสมัยก่อนเขาใช้ Intel ใช่ไหมแต่ว่าตอน Apple Silicon Moment เนี่ยเขาหันมาใช้ชิปของทาง Apple เองนะครับ นอกจากเปลี่ยนยี่ห้อ ซี พี ยู แล้วนะครับ ก็ยังมีการเปลี่ยนพื้นฐานชิปประมวลผลนะครับจาก เอ็กซ์ แปดสิบหก ซี ไอ เอส สี่ ไปเป็น ARM ARM RISC นะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็แน่นอนนะฮะเหมาะสำหรับการใช้งานพวก mini พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กทั้งในเรื่องประสิทธิภาพอะไรต่างๆเนี่ยที่ทำได้ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับ และที่สำคัญก็คือในเรื่องการบริโภคพลังงานและปล่อยความร้อนเนี่ยดีจริงๆนะครับทำให้ Apple MacBook เนี่ยเหมือนเป็นการก้าวเข้าสู่ยุคใหม่เลย เพราะว่ามันแรงด้วยเย็นด้วยและแบตอึดขึ้นกว่าเดิมแบบหลายเท่าตัวนะครับ พวก Mac mini เนี่ยเครื่องเล็กนิดเดียวนะครับ ก็สามารถตัดต่อวิดีโอ โฟร์ เค ทำงานต่างๆ ได้สบายๆ รวมไปถึงราคาเนี่ยก็เป็นมิตรด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Mac mini เปิดตัวมาเนี่ยแบบว่า สองหมื่น บาทนะครับ สองหมื่น กว่าๆเอง แต่ว่ามันทำลายสถิติของ budget ราคานั้นได้เลยนะครับ ในงบ สองหมื่น กว่าๆไม่น่าจะมีอะไรคุ้มค่าเท่า Mac mini แล้วนะครับ ล่าสุดนี้เองฮะทางหัวเว่ยก็พยายามจะมี Huawei Silicon Moment มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าไม่กี่วันเนี่ยฮะหัวเว่ยมีการเปิดตัว MateBook Pro สองพันยี่สิบห้า นะครับไอ้ Product ตัวนี้เขาเป็นของตัวเองล้วนๆนะครับ อย่างแรกฮะใช้ โอ เอส เป็น Harmony โอ เอส นะครับ ไม่ใช่ Microsoft Windows นะครับ อันนี้ไม่ใช่พื้นฐาน Windows เลยนะ เป็น โอ เอส ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเองเลยนะครับ ในงานเปิดตัวฮะเราก็เห็นว่ามีสาย tech ชาวจีนเนี่ยไปลองเล่นมา เขาก็ยังไม่ได้บอกสเปคอะไรนะ แต่ว่าพอส่องเข้าไปเนี่ยไปพบว่าไอ้ ซี พี ยู ชิปประมวลผลหรือว่า เอส โอ ซี ที่ไอ้เครื่อง MateBook Pro สองพันยี่สิบห้า ใช้เนี่ยมันคือ HiSilicon Kirin เอ็กซ์ เก้าสิบ นะครับ ซึ่ง HiSilicon เนี่ยเป็นค่ายในเครือของทางหัวเว่ยเอง นั่นแปลว่าชิปตัวนี้มันเป็นชิปของทางหัวเว่ยแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้ Intel เอ เอ็ม ดี หรือว่า Qualcomm แต่อย่างใดนะครับ แน่นอนครับ ตัวนี้ทั้งชิปทั้ง โอ เอส เป็นของหัวเว่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็มีแนวโน้มว่าจะเป็น Apple Silicon Moment ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ที่เราต้องมาลุ้นกันต่อครับก็คือในเรื่องของซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันที่รองรับเนี่ยเขาทำออกมาได้ดีแค่ไหน ส่วนหนึ่งที่ทาง Apple Silicon Moment มันสำเร็จแล้วเขาเปลี่ยนเป็น M Series ได้เนี่ยก็เพราะว่า Apple เนี่ยเขามีตัว Layer ที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร emulation เป็น Rosetta ทู เนี่ยที่มันทำแล้วแบบให้ซอฟต์แวร์เก่าสามารถย้ายมาใช้งานได้อย่างรวดเร็ว คนก็พร้อมจะย้ายมา เสร็จแล้วพอคนย้ายมาใช้ด้วยเนี่ยพวกค่ายพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยเขาก็เริ่มพัฒนาเป็น native ของ Mac โอ เอส on ARM มากขึ้นนะครับหัวเว่ยจะทำได้หรือเปล่า อันนี้ต้องมารอลุ้นนะครับ แต่ว่าการที่หัวเว่ยเขาทำอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ใช่ในเรื่องการค้าเพียงอย่างเดียวนะครับ Apple เนี่ยแน่นอนฮะเขาก็อยากจะพึ่งพา Intel ให้น้อยสุดเพราะว่าทุกครั้งที่ขายเครื่องเงินก็ต้องไปหา Intel ไง แต่ว่าถ้าใช้ชิปตัวเอง เงินมันก็อยู่ในฝั่งของเราเอง อาจจะได้กำไรมากขึ้น หรือไม่ก็จะลดแบบ margin ลงไปทำให้ราคาเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น ได้ยอดขายมากขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น Product ที่ประสบความสำเร็จของฝั่ง Apple นะ ฝั่ง Huawei เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าเขาถูกบังคับเป็นอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ เป็นต้นมาเนี่ยทางสหรัฐครับได้มีการออกมาตรการอะไรต่างๆ ไม่ให้หัวเว่ยเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีของฝั่งตะวันตกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการผลิตชิปนะครับก็ไปสั่งว่าห้ามใช้ชิปของฝั่งตะวันตก ไปคุยกับ ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งเป็นชาติไต้หวันพันธมิตรบอกว่าอย่าไปขายชิปให้พวกมันใช้นะครับทางหัวเว่ยเองก็เลยถูกบีบให้ไปใช้ชิปทางที่อื่นนะครับช่วงแรกครับเขาก็เป็นชิปของทาง HiSilicon ในเครือนะครับใช้โรงงาน เอส เอ็ม ไอ ซี ของประเทศจีนเป็นผู้ผลิตนะครับปัจจุบันนี้ฮะในจีนเองครับก็มีผู้ผลิตชิปอยู่หลายเจ้าเหมือนกันนะครับอีกเจ้าหนึ่งคุ้นๆก็คงจะเป็นบริษัทลงซุนนะครับอ่านผิดขออภัยนะแต่ว่าผมก็เคยเล่าข่าวเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วนะครับแต่ที่แตกต่างเลยก็คือเจ้านั้นเนี่ยใช้สถาปัตยกรรมของตัวเองครับส่วน HiSilicon เนี่ยใช้พื้นฐานภายในเป็น ARM Cortex แบบ off the shelf นะครับและตอนนี้พื้นฐานภายในของตัว ARM Cortex เนี่ยเป็น Taishan V Series นะครับอย่างไรก็ตามนะครับสเปคภายในอันนี้เราก็ยังไม่แน่ใจเป็นตัวอะไรนะครับแต่ว่าจากที่คนไปเจอมานะก็เป็น code name Charlotte Pro นะครับมี สิบ core แบ่งเป็น สี่ บวก สอง บวก สอง ก็ได้เป็น High Performance Efficiency แล้วก็ Low Power อะไรเงี้ยครับจำนวน thread นะครับมีอยู่ที่ ยี่สิบ thread นะครับประสิทธิภาพเป็นประมาณไหนนะครับก็ยังไม่มีใครรู้นะครับเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่เอาไว้ตั้งโชว์เฉยๆแต่ว่าถ้าดูจากสถาปัตยกรรมภายในที่บอกว่าเป็น Taishan อะไรแล้วเนี่ยฮะเอ่อเอาไปเปรียบเทียบกับตัวฝั่งก่อนหน้านะที่ใช้กับเซิร์ฟเวอร์ Taishan วี หนึ่งสองศูนย์ นะตัวนั้นเนี่ยประสิทธิภาพของเขานะครับก็ใกล้เคียงกับ เอ เอ็ม ดี Zen สาม ในด้าน Single Core นะครับโหนดการผลิตครับใช้ เจ็ด นาโนเมตรของ เอส เอ็ม ไอ ซี ซึ่งถ้าไปเทียบของฝั่งตะวันตกกับพวก ที เอส เอ็ม ซี อะไรเงี้ยก็ยัง สู้ไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ถือเป็นก้าวแรกสำคัญของแบรนด์หัวเว่ยนะครับที่สามารถใช้ชิปที่ผลิตโดยประเทศจีนด้วยกันเอง สามารถเอามารัน โอ เอส ของตัวเอง ในอนาคตอาจจะแยกไปอีกหนึ่ง Ecosystem เลยก็ได้ ไม่ต้องไปพึ่งกับ Microsoft Windows หรือว่า Mac โอ เอส กันแล้วนะครับ ไม่ต้องพึ่ง Linux ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเกิดนะ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างน้อยนะ ต่อให้ไม่เกิดตลาดโลกนะครับ ประเทศจีนเองนะครับ ถ้าใครเคยไปจะรู้เลยนะครับว่าเขาไม่จำเป็นจะต้องพึ่งพาโลกภายนอกด้วยซ้ำนะครับ เรื่องแอปอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ารัฐบาลจีนสั่งให้ใช้ภายใน ยังไงคนก็ใช้ภายในนะครับ ผมไปใช้ประเทศจีนเนี่ย Google Map ใช้ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องไปลองอะไรบ้าง ไปลอง A-Map ไปลองแบบ Baidu Map แล้วไงรู้ไหมฮะ มันดีกว่า Google Map ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าใครเคยไปจีนไปลองใช้แอปของเขาดูนะครับ จะรู้ได้เลยนะครับว่าไม่แพ้กว่าของฝั่งตะวันตกเลยนะครับ อย่างเรื่องไอการ navigation อะไรต่างๆเนี่ยเขาแบบว่าบอกได้ละเอียดบอกเป็นรูปภาพบอกเป็นสามมิตินะฮะ ซึ่งแน่นอนครับมันกินสเปคเครื่องแต่ว่ามันใช้งานได้ดีนะครับ และระบบการจ่ายตังค์อะไรต่างๆของเขาในประเทศเขาเนี่ยมันก็แบบว่าไปทุกที่อ่ะ คือคุณไปอยู่บนภูเขา ผมไปอุทยานแบบที่แบบไกลมากๆระดับความสูงแบบ สามพัน สี่พัน เมตรเหนือน้ำทะเลอ่ะ คนแทบจะหายใจไม่ออกอยู่แล้วครับ ไปเจอแม่ค้าขายสาลี่ดำอะไรเงี้ยบอกว่าดูท่าทางแบบบ้านๆแม่ค้าสุดๆเขตนั้นนะห้องน้ำยังเป็นแบบว่าส้วมหลุมกันอยู่เลยอ่ะ แต่ทุกที่นะครับ <laughs> สามารถจ่ายเงินผ่าน Alipay ผ่าน WeChat ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมบอกเลยนะครับว่า ประเทศจีนเนี่ยด้วยความที่เขามีความก้าวหน้าเทคโนโลยีที่แบบว่าบังคับให้ใช้กันทั่วทั่วประเทศไม่ต้องใช้เงินสดแล้วเนี่ยการมาถึงของ โอ เอส ใหม่ๆ แอปใหม่ๆ ไม่น่าใช่เรื่องยากครับ เพราะว่าต่อให้เขาแบบทำให้คนในประเทศเขาใช้อย่างเดียวเนี่ยมันก็น่าจะเพียงพอแล้ว และถ้าคนในประเทศเขาใช้เนี่ยมันก็จะสามารถกระจายไปทั่วโลกได้ด้วย เพราะว่าชาวจีนมีอยู่ทั่วโลกไงฮะ